ว่าไง ซึ่งมันนั้น มีกิจกรรมใหม่มานะ ซึ่งอย่างนั้น คือไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี่หรอกนี่ฮะ คือสังหารในหมู่บ้านเวียดนาม นั่นแหละ ซึ่งเราขาดแค่ตัวเดียว ก็นะ ทำให้มัน เราจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมโดยการ หยุด การจะทำแบบได้ของเจ้า แบบนี้ ไอ้นี่ออกไปไง ดี ให้เหลือแค่กระสวรรค์นั่นเดียวเย่ แล้วเราทำอะไรต่อเลย ไม่ใช่จริงๆเว้ย โหมดทั่วไป ไปคู่ดีกว่าเพราะว่ากูไม่หมอ ปิดด้วย <laughs> ซึ่งเราเล่นมาเล่นสายเนี้ย อย่าลืมเปลี่ยนนี้ เอายิงรัวไปแล้วกันรู้นะ คิดไม่ออก แค่เอา มิตรตาไปก็ได้นะแม็กแลนน่ะรีเร็วนะรีเร็ว นั่นแหละ รีบไปกันเลย เช้าอ่ะโอเค น่าจะไปแล้ว อันนี้ไว้ที่หลังเลยไม่ใช่แล้วเงินไม่มี <laughs> ว้าว บอกให้ใครครับไม่มี ไปไหนจ๊ะ ขอของแม่นๆ กระสุนของคุณได้หมดไปแล้ว จริงดิ นี่มีดนะมันมีกระสุนด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ว้าว แล้วคนดวงไหนอ่ะนู่นไงไอ้ที่มากีกันนั่นแหละ แต่มันจะมีคนให้กูยิงไหม ไม่รู้ คงมีแหละ มีอะไรมั้ง โอ้โห โล่งเชียวไม่มีอะไรเลย ไม่มีชัดเลยเลยนะ แต่นั่นปืนอะไรของทองเห็นปืนทองนั่นนะ ไม่มีจริงนะเปิดดูเลย เยี่ยมเลยไม่มีเชี่ยเลย รถไฟมาหรอ มาหรอ โอเค เขาแค่เป็นลมหน่อย เขาแค่เป็นลมหน่อยเอง <laughs> จริงๆเขาเป็นลมจริงๆอะ ไม่ต้องคิดมากโอเคเรามาเตะบอลกันเลย จ้ะ โอ้โหของยังดีเลย โหมึงมาลงตรงนี้แต่ไม่มีของเล่น ได้ไง เอาเฮีย เอา สรุปมึงให้กู ใช้ตัวดันไปแล้ว ได้ แล้วก็ยังแรกของดีแล้วแม่งเป็นสกาสามด้วยดิ โอเคตัวยังไม่ไปก็แต่ว่ามันมีตัวแล้ว เฮ้ยกาชาโต้โตโต้นี่ว่ะ ใช่ มันชื่อนี้แหละ แล้วมันเป็นตัวเดียวกับตัวที่กูขี่มาไม่ใช่เหรอ โทษทีมึงไปไกลกูได้ของเดียว <laughs> ซึ่งไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีอะไร แค่เจอกันแค่นี้ ที่เหรอยิงคนนะ ใช่มั้ง ยิงคนจริงเหรอ ชาตินี้ไม่มีแต่บอทแล้วเว้ย <laughs> น่าจะบอทเลย นะ คงไม่มีตัวอะไรมาก็สแตง กูได้ไหม มีจริงด้วยข้างหน้ากูเลย
Double kill.
แต่นั้นกูไม่บอกตัวก็ได้นะบอทแน่ๆ ต้องติ่งเนี่ย ต้องเรียกมาอะไรตรงเนี้ย มาเป็นกล่องให้กูอยู่ แค่นี้ ไม่ให้มึงมีแค่นี้ โอ้เฮ้ยมัน กู ทุบเพื่อนมันนะ แล้วมันวิ่งแบบตื่นเต้น วิ่งมาด้วยความเร็ว ที่กูนั้นจะไปอ้อมไปจากแม่ง แค่นี้แม่งบอทเพราะว่ามันกดไลค์ ลูกก็จะบา อุ้ย แล้วจะระแวงทำไม รู้สถานหน่อย เดี๋ยวคนอื่นแม่งฟังไม่ออก เพราะกูพูดอะไรเนี่ยแหละฟังไม่ออกไง ทำเชี่ยอะไรอะมาทำเชี่ยอะไร ทำเชี่ยอะไรไม่ใช่เจ ประตูวาร์ปไม่ได้กดเลย ไปแล้ว โอเคชัดเจน มึงมาอยู่ใต้ขากูได้ไง
Wipe out.
โอ้หลังกูก็มี เมื่อกี้เห็นตัวแดงนะ
Dominating. Wipe out.
โอเคอันนี้คนจริง ไม่กดไลค์แปลว่าคนจริงแน่นอน โคตรเจวิ่งมาดื้ออะไรเงี้ย วิ่งมาเองนะ กูขอปืนไฟไปเล่นแล้วกัน ไอ้นั่นน่าจะคนหรือบอท สองตัวนี้น่าจะคน แล้ววิ่งออกขวาด้วย
Wipe out.
ไอ้เชี่ยบอทนี่หว่า บอทคู่
Wipe out.
ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าบอทคู่แน่นอน วิ่งหาต่อไปอ่ะคนอยู่ไหน ต้องเก่งอยู่ไหน ต้องเก่งมึงอยู่ไหน กูหาไม่เจอเลย
กิลคูลดาวน์อยู่
สกิลอีก3 วิจากโซดาเสร็จแล้ว อยู่ได้อีก7 คน โอเคกูเห็นแล้วปัดเขียว แต่มันไปนู่นแล้ว
Wipe out.
โอเคบอท ก็มีเงินแค่นี้ทำไง ขี้เกียจไปละ ขอเด็ดไปหน่อย แล้วก็
Hitless mission accepted.
จุดใส่ จุดใส่ของแมป
ไปตรงนั้น
โอเคเอารู้เลย รู้เรื่องมันอยู่ไหน เฮ้ย ใครไม่อยู่ในกระแส อันนี้คน ก็ซีด้วยไอ้เหี้ย กูโดนข้างบนอีก ก็ลาโลดดิครับ